เช้าวันดีช่างสดใสมีความสุขมากมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาร่วมด้วยกันเถอะ อยากจะให้เธอได้อมยิ้มรับวันใหม่จากใจฉัน วิกนี้สีชมพู วิกนี้ สีชมพู
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance
ในสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพา กองทัพญี่ปุ่น ได้แผ่อำนาจทั่วทั้งเอเชีย และกดดันให้ไทยเป็นที่ตั้งกองทัพ เพื่อให้ญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้าไปโจมตีพม่าและอินเดีย และนี่คือที่มาของตำนานรักคู่กันคู่กรรม
อาเคมาดู นาไท มุคารา บาทูอิจิอิจิอิจิจุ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 ไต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 เออ
และแขกรับเชิญวันนี้ไอซ์ ศรัณยูรับบทโกโบริครับ
โอ๊ย พูดให้มันรู้เรื่องเลยเถอะพระคุณ
เอ๋ มีสิทธิ์อะไรมาจ้างทหารญี่ปุ่น เจ้าบ้านทุกคนดูไว้ หมอผีด้วย สองคนนี้ มาขโมยน้ำมัน ของค่ายทหารของเรา ต้องโดนลงโทษ
ไม่จริงข้าตะผลอะไม่ได้ขโมยจริงไหมตะผล
ฮะ กูไม่รู้กูเมา
เห็นไหมข้าสองคนอะก็แค่ทำขวดเหล้าตกแล้วมันก็กิ่ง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 มาหน้าค่ายเนี่ยหยิบไปหยิบมาปะโถกลายเป็นถั งน้ำมันซะงั้น
ขวดเหล้าขวดแค่นี้ กระถังน้ำมันขวดต้องเท่านี้หยิบผิดได้ยังไง
โอ้ ก็เพราะว่า
กูไม่รู้กูเมา
อ่ะคือไม่รู้กูเมา
เอ๊ะพูดจาเชื่อไม่ได้ ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิจัดการมัน ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิ
เฮ้ย ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิ จัดการมัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เป็นยังไงบ้าง
มีกับแก้มไหม
โอ๊ยนี่มันน้ำมันไม่ใช่เหล้า
อ้าวเหรอกูไม่รู้กูเมา
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงกล้ามาสั่งคิด
ฉัน ฉันเอง ฉันเป็นคนสั่งเอง
เฮ้ ฉันคนตัวนี้คนตัวคนนี้ตัวบ้า
ตาบัวตาผลเป็นคนสวยของบ้านฉัน
เฮ้ เป็นคนสวน
ใช่
แล้วไม่ญี่ปุ่นนู่น
เอ้า คุณนางสุมาลิน
ไม่จบ
อาริกาโต
เฮ้ คุณขอบคุณเขาทำไม
คนนี้จิวะ
คณิจิวะ
คนชีวะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมคุณหมอโยจิถึงรู้จัก
อ๋อ ผมเป็นหมอ ฟันเธอครับ
เฮ้ย คุณหมอโยจิฟันผู้หญิงคนนี้
เออหมอโยชิคะช่วยเว้นวรรคให้มันถูกๆหน่อยค่ะ ใช่สิ หมอโยชิ คุณเปิดคลินิกทำฟันที่ตลาดมาตั้งนาน จู่ๆพอมีสงคราม คุณก็กลายมาเป็นทหารญี่ปุ่นซะงั้นใช่ไหมพวกเรา
โอ้เป็นหมอฟัน
ว่าแต่ตะบัวตะผลมาขโมยน้ำมันของพวกเราครับ
ข้าไม่ได้ทำค่ะข้าหยิบผิด
โบราณเขาว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา นี่คนเมาก็แค่หยิบผิดปล่อยเขาไปเถอะค่ะ
เออผมก็อยากปล่อยนะครับคุณนางตุมาลินแต่ว่า หยิบผิดทีไปสี่ทั้งเลยครับ
ฮะสี่ถัง เออ งั้นเอาเถอะฉันไปแล้ว
อ้าวคุณอัง กลับมาก่อน ไม่ช่วยแล้วเหรอครับ
สี่ถังเลยนะ
ไม่เอาคุณอังช่วยก่อนอย่าเพิ่งไป
ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิ ปล่อยสองคนนี้ไป
ทำไมล่ะครับ
คุณหมอโยชิไม่เคยได้ยินเหรอครับ อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา หรือคุณหมอโยชิไม่เคยเมา
โอ้ผมเคยสิครับมีครั้งหนึ่งผมไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อนแล้วผมก็ขับรถกลับ เพื่อนโทรมาบอกว่าเนี่ยระวังตัวด้วยนะเจ้าสร้อยเขารายงานว่ามีคนเมาขับสวนเลนมาหนึ่งคัน ผมก็เลยมาบอกไปว่าจะบ้าเหรอผมเห็นเป็นร้อยๆคันเลย
เฮ้ย
แสดงว่าคุณหมอเมาใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ
เอ้าขำสิไม่ขำอ่ะ
กูไม่รู้กูเมา
ถ้าอย่างนั้นตามนั้น ปล่อยสองคนนี้ไป
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญที่สุด คุณหมออาชิ
ครับ
มีเบอร์ผู้หญิงคนนี้ไหม
คุณหมอเอ่อคุณโกโบริครับเก็บอาการนิดนึงครับ
เฮ้ย
ไป เดินดีๆไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ผมมีข้อแลกเปลี่ยน ผมได้ยินมาว่าที่บ้านของพวกคุณเป็นสวนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมจะขอให้ทหารญี่ปุ่น เข้าไปเก็บผลไม้ ที่บ้านของพวกคุณเป็นเสบียง
ค่ะ ไปตาฝน แม่แม่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
แม่เป็นอะไรเนี่ย
ก็ยายอังนะสิยังไม่กลับมาเลย
โอ้ย แล้วแม่จะเอาอะไรล่ะมันก็คงไปตลาดแถวนี้แหละแม่
แม่ขอนั่งได้ไหม
เอาเลยแม่ นี่แม่รู้ตัวไหม
ฮะ
แม่เหมือนไก่ชนมาก
โอ้ ก็กระดูกไม่ค่อยดี เออแม่ออน แม่อยากกินหลอดช่องน้ำกะทิในตู้เย็นน่ะ
ได้แม่ก็บอกฉันเดี๋ยวฉันหยิบให้ลอดช่องใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ใส่ขนุนด้วยนะ
จ้า
แม่ออน
ฮะ
ต้องจดไหมแกขี้ลืม
โอ้ยแม่แค่นี้เองฉันไม่ลืมหรอกแม่ก็ว่าแต่ฉันแม่ก็ขี้ลืมกันนั่นแหละ
อะไรฉันไม่ได้ขี้ลืมเลย แม่ออนไปไหนอะทำไมนานจังอะ
โอ้ย มึงเข้าไปเอง
โอเคโอเค โอ้ยนานแท้ แม่ออน แม่ออนนานจัง
แล้วมาแล้วแม่
โอ้ยทำไมนานอย่างนี้เนี่ย
ใจร้อนจริงๆเลยแม่อะนี่จ้า
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ้าวก็ผัดกะเพราไงแม่
โธ่แม่ออนขี้ลืมจริงๆนี่ฉันสั่งอะไรไป
ก็ข้าวผัดกะเพราไงแม่นี่ไง
โอ๊ยลืมเนี่ยแล้วไข่ดาวไปไหนฉันน่ะสั่งข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
แม่ฉันลืมจริงฉันขอโทษนะ
แม่จ๋ายายจ๋าอังกลับมาแล้วค่ะ
เออทำไมไปนานจังล่ะลูกอัง
ก็ตาบัวตาผลสิคะไปก่อเรื่องอีกแล้ว เนี่ยไปขโมยน้ำมันของพวกญี่ปุ่นมา แต่ดีนะคะที่อังไปช่วยไว้ได้ทันน่ะเขาเลยปล่อยตัวออกมา
โอ้ยแล้วจ่ายไปเท่าไหร่ละลูก
ก็สองร้อยค่ะตอนแรกกะจะจ่ายสักห้าร้อยแต่ว่าแบบตามโอ๊ยไม่ใช่ค่ะ ยายก็เล่นซะเคิมเลย แต่ว่าพวกทหารญี่ปุ่นนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะมาเอาผลไม้ในไร่ของเราเนี่ยไปเป็นการไถ่โทษ
ผลไม้ในสวนเหรอแม่
นั่นไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บอังไม่ชอบเลยจริงๆพวกทหารญี่ปุ่น
นั่นสิแม่ก็ไม่ชอบพวกทหารญี่ปุ่นพูดจาไม่รู้เรื่อง
คนนิจิวะ
こんにちは
รบกวนด้วยครับ
รบกวนด้วยครับ
ตายแล้วหล่อจริงๆเลยพ่อคุณเอ้ยเชิญจ้ะเชิญไปนั่งข้างในก่อนนะลูกนะเชิญเลยลูก
อย่าเข้ามานะไม่งั้นไม่งั้นนั่งนี่ตาย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องติดตามช่วงหน้าครับ
วิกนี้สีชมพู